สวัสดีค่ะทุกคน พาทุกคนมา อ่า ดูพิซซ่านะคะ พิซซ่าจะเป็นพิซซ่าสำเร็จรูปนะคะ วันนี้เด็กๆบอกว่าอยากกินพิซซ่าค่ะ เพราะว่าบ้านนี้ชอบขนมปังค่ะทุกคนค่ะ ถามว่า อ่า จะกินข้าวไหม ไม่กินค่ะ ชาบูหนูก็ไม่เอาค่ะ วันนี้หนูจะกินอันนี้เลยค่ะ อ่า จากที่เคยกินแบบ อ่า ที่เคยกินเป็นประจำ อ่า วันนี้ไม่มีค่ะ ก็เลยแบบเอาแบบหน้าชีส อันนี้สีเหลืองจะเป็นหน้าชีสนะคะ สีแดงจะเป็นหน้าโทมาโตหรือว่า อ่า หน้ามะเขือเทศค่ะ เราจะเอาไปอบนะคะ อ่า คนไหนอยากลองทาน ลองทานนะคะทุกคนค่ะ หอมนุ่มอร่อยไม่แพ้กับ อ่า ที่ทำมาใหม่ๆนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ อ่า เตรียมอบแล้วนะคะ สองชิ้นค่ะวันนี้ อ่า เด็กๆก็ชอบ คุณพ่อบ้านก็ชอบค่ะ ส่วนเราจะกินข้าวค่ะทุกคน สามารถอบใน อ่า เตาอบได้นะคะ แต่ว่าเราต้อง อ่า ลดไฟลงนะคะทุกคนคะ ถ้างั้นข้างบนเขาจะ อ่า ไหม้ได้ค่ะ แล้วก็ อ่า เป็นไมโครเวฟได้ค่ะ หรือว่าชอนจาเรนจีนะคะ ทำได้ค่ะทุกคนคะ หรือว่าเป็น อ่า เป็นหม้อไร้น้ำมัน อ่า อันนี้ก็ได้ค่ะทุกคนคะ ลองทำทานดูนะคะ อร่อยดีค่ะ อ่า อบเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็นิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า ถ้าต้องการให้แบบอยากได้ชีสเยอะๆ แล้วก็ซื้อชีสมาโรย อ่า อีกต่างหากได้นะคะทุกคน อร่อยหอมมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าชีสนะคะ อ่า เผอิญว่าจีอึนอยากกินค่ะ หน้าชีส แล้วก็จะใช้ อ่า กรรไกรตัดแบ่งชิ้นนะคะ โอ้
가져가라고?
ร้อนมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็รออีกชิ้นหนึ่งค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ อีกชิ้นหนึ่ง เอาไปอบพร้อมกันนะคะ แต่ว่า อ่า คือเตาเราไม่มี อ่า ไฟล่างค่ะ มีแต่ไฟบนค่ะ หน้าตาแบ่งเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ เด็กๆบ้านนี้ชอบกินมากๆค่ะ กินแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ นิ่มแบบนี้เลยนะคะ หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ นะ ต่อทานอีกชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ หน้ามะเขือเทศ อ่า หน้าชีสมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็อีกรสชาติหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาตัดแบ่งค่ะ ถ้าเอาไปอบ อ่า เป็นไมโครเวฟ แป้งเขาจะนิ่ม อ่า และก็นุ่มนะคะ แต่ว่าถ้าเอาไปอบ อ่า ในเตาอบขนมปัง หรือว่า อ่า เตาอบ อ่า เหมือนบ้านเรานะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้น อ่า แป้งเขาจะทำให้แบบ อ่า กรอบนอกนุ่มในนะคะ จะมีรสชาติต่างกันค่ะ ลอง อ่า ไป อ่า ทำทานดูนะคะ สำหรับคนไหนที่ชอบพิซซ่าค่ะ พิซซ่าจานด่วนนะคะทุกคน อร่อยเต็มอิ่มค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคะ ออกมาเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ นุ่มแบบนี้เลยนะคะ ทานพิซซ่ากับจีอึนค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ